Welcome to โรงเรียนของหนู มาส่งการบ้านกับท่านอาจารย์หมอเขียวกันนะคะ
มารมากระทำหน้าที่เธอสิต้องสู้ยิบพามิควรสั่นคลอนศรัทธาพาตนพ้นสิ่งเลวทรามเพิ่มพลังนักสู้สู่เป้าหมายดีงามอย่า พึ่งพลันคลั่นคลามพยายามต่อไป ทำดีมิใช่เพื่อเด่นหวังให้ใครเห็นราคาเธอจงเข้มแข็งหาญกล้าหรือจะยอมปราชัยบางครั้งแทบคลานคุกเข่า
กับพระอาจารย์ค่ะขอ เพ็ญศรีมงคลชาติไทยค่ะอายุหกสิบปีค่ะเอ่อขอโอกาสนะคะ คือตอนนี้ป้าเพ็ญศรีกินอาหารสองมื้อแล้วก็ มีกิเลสตัวที่มีความใจร้อน มันประมาณการกินอาหารยังไม่ค่อยถูกทั้งๆที่ครูรู้ก็ให้ปัญญามาบ้างแล้ว แต่ตอนนี้มันบอกว่าเออ วันนี้กินขาดนะพรุ่งนี้ต้องกินเพิ่มเติมอีกหน่อยนะพอถึงจริงๆค่ะมันไม่เติมนิดเดียวค่ะมันเติมเยอะเลยค่ะเลยแบบว่ามีความ แบบเอ่อไม่ชอบค่ะคือแบบว่าทำไมเราได้จดได้จำไว้แล้วว่าเราจะต้องทำให้พอดีนะไม่เกินไม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมีความใจร้อนอยากทำให้ได้ทำไมมันถึงทำไม่ได้สักทีค่ะมันมีความใจร้อนค่ะอาจารย์แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเข้าค่ายที่สุพรรณค่ะมันตั้งใจไว้ว่ามันจะกินสองมื้อค่ะแต่มันทำไม่ได้ค่ะมันบอกว่ามีแรงเหนี่ยวนำค่ะสามมื้อก็สามมื้อตามเลยค่ะประมาณนี้ค่ะมันมันยังไม่ตั้งมั่นขอให้ท่านอาจารย์ให้ปัญญาด้วยค่ะสาธุค่ะ
อืม เออเรื่องการประมาณนี่เป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องที่ยากที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดและใช้เวลานานที่สุดในการฝึกฝน ไม่มีอะไรช้านานเท่ากับการประมาณ นะ พระพุทธเจ้านี่ประมาณเก่งที่สุดในโลก ใช้เวลายี่สิบอสงไขยเศษแสนกัป จึงจะประมาณลงตัวที่สุดเก่งที่สุดนะ ที่เหลือก็นั่นแหละพัฒนาไปพระโพธิสัตว์รองลงมาเก่งรองลงมาไปถึงแม้แต่ผู้ที่เริ่มฝึกฝนก็ต้องพัฒนาไปเป็นลำดับ นะไม่ต้องใจร้อน เรื่องการประมาณยิ่งเรื่องอาหารนี่โอ้โห น่าจะอ่านเวทนาเนี่ยมันสองเรื่องไงมันมันทำสองเรื่องคู่กันในเรื่องอาหารนี่เรื่องยากด้วย เรื่องต้องกินทุกวัน ต้องทั้งลดกิเลสต้องประมาณ แต่ถ้ายังมีกิเลสอยู่มันจะประมาณถูกไหมล่ะบางทีมันอิ่มแล้วมันก็จะบอกว่ามัน โอ้มันยังไม่พอแล้วถ้าจริงๆมันอร่อย นะยังไม่พออะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เออกิเลสมันมีอ่ะนะ มันจะจับยาก บางทีเรื่องที่เราชัง นะเรื่องที่เราชังเราไม่อยากกินมันก็บอกว่าพอแล้ว นะอาหารที่ชังก็บอกพอแล้วมันก็ขาด กลายเป็นขาดไปทั้งที่มันยังไม่พอ ไอ้เรื่องที่ชอบมันเป็นยังไงมันก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่พอเติมอีกอะไรเงี้ยโอ้ มันยากมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก นะมันจึงต้องทั้งชำระกิเลสไปด้วยประมาณไปด้วยว่าเออมันเป็นยังไงอ่ะมันพอไม่พอ มันมีอาการยังไงที่ว่าพอ มันมีอาการยังไงที่ว่าไม่พอ นะมันจะต้องอ่านอาการให้ออกให้ชัด พออ่านอาการออกก็จะต้องมีความเด็ดขาดอีก ใช่ไหมมันต้องมีสอง อ่ะพอแล้วเนี่ยอ้าวขนาดนี้พอแล้วขนาดนี้ยังไม่พอนะแต่เราไม่ค่อยชอบหรอกอันนี้แต่มันยังไม่พอนะเราก็ต้องเด็ดขาดที่จะเพิ่ม นะมันต้องมีความเด็ดขาดที่จะเพิ่มขึ้นไป ต้องมุ่งมั่นที่จะเพิ่มขึ้นไปเด็ดขาดที่จะไม่เพิ่มอ่ะเด็ดขาดเอ๊ะเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือต้องเพิ่มอ่ะเราชังอ่ะแต่มันต้องเพิ่ม นะมันใจมันก็ต้องเด็ดขาดเหมือนกันว่าเอ้ยไม่ทำตามกิเลสเรากิเลสมันบอกให้หยุดเราก็เด็ดกิเลส เด็ดขาดกับกิเลสเนี่ยไม่ใช่เด็ดขาดกับอะไรหรอกเราต้องเด็ดขาดกับกิเลสกิเลสบอกให้หยุดแล้วแต่มันยังไม่พอเนี่ย เรื่องนี้เราชังๆอยู่เราก็ต้องเพิ่มขึ้นไปถ้าเราชัดเจน ว่าขนาดนี้มันยังไม่พอนะ มันต้องเติมอีกแล้วเนี่ยอาการอย่างนี้ยังไม่พอ อ่านให้มันชัดอาการอย่างนี้ยังไม่พอก็ต้องเติมเข้าไปอีก เราก็ต้องชัดเจนด้วยปัญญาว่าเอาต้องเติมเข้าไปแม้เราจะไม่ชอบสิ่งนั้นเราก็ต้องฝืน ทีนี้อาการบางอย่างมันพอแล้วในเรื่องที่เราชอบอันนี้มันพอแล้ว อันนี้พอแล้วล่ะนะพอดีเลยนี่เกินนี่ไม่ดีแน่ๆอยู่แล้วพอเรามั่นใจอย่างนั้นแล้วมันต้องเด็ดขาดที่จะตัด นะอย่างนี้เป็นต้นต้องเด็ดขาดที่จะตัด อย่างเงี้ย แล้วก็เราจะพอเด็ดขาดปุ๊บก็ต้องอ่านอาการว่าเกิดผลดีไหม โอ้เกิดผลดีจริงๆแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับวันที่เราไม่เด็ดขาด ไอ้ที่ควรเพิ่มก็ไม่ควรเพิ่ม ไอ้ที่ควรหยุดก็ไม่หยุด นะที่ควรตัดก็ไม่ตัดเนี่ย แล้วมันเป็นยังไง นะมันเป็นยังไง นะอ๋อมันเกิดอาการไม่สบาย มันเกิดอาการไม่ดีเกิดอาการไม่สบายในร่างกายมันชัดเจน นะหรือด้านเหตุการณ์มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ดีขึ้น อันนั้นก็เป็นความรู้ที่สอนขึ้นไปเป็นปัญญาที่ลึกขึ้นไปเอาแค่ด้านร่างกายนี่ นะเอาแค่ด้านร่างกายนี่ด้านเหตุการณ์ก็ถือว่าเป็นของแถมที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วย พอด้านร่างกายเราชัดว่ามันไม่ดีแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดี พอเราควบคุมได้พอเหมาะพอดีเปี้ยงปุ๊บนี่เป็นไงโอ้ด้านร่างกายก็ดีด้านเหตุการณ์ก็ดีเออร่างกายก็ดีเหตุการณ์ร้ายนั้นก็ลดลงไป นะเหตุการณ์ดีก็เพิ่มขึ้นแล้วก็รู้ว่ามันสัมพันธ์กัน ทั้งจิตใจร่างกายเหตุการณ์ ปัญญาเรามาถึงจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น และปัญญาจะชัดเรื่องนี้เนี่ย มันจะไปทำทีละหลายเรื่องไม่ได้นะ เราต้องเอาเป็นประเด็นประเด็นไปประเด็นไหนล่ะอาหารชนิดไหนที่จะเพิ่มอาหารชนิดไหนที่จะลด โอ้เรื่องการประมาณนี่มันเป็นบุญจริงๆแล้วต้องเป็นกุศลจริงๆต้องภาคเพียรจริงๆจึงจะเก่งนะ แล้วถ้าไม่เจอผู้รู้ก่อนไม่มีทางทำได้ ไม่มีทางทำได้เลย ต้องประมาณไปทีละเรื่องเอาประเด็นไหนเอาประเด็นข้าวก็เอาประเด็นข้าวอย่างเดียวประเด็นผักก็ประเด็นผักอย่างเดียว ถ้ามันเป็นปัญหาก็เอาเป็นชนิดชนิดเลยผักชนิดไหนชนิดไหน ทีละชนิดเลยผักชนิดนี้ถูกหรือไม่ถูกกับเรา ก็ต้องชัดเจน ส่วนใหญ่อาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันจะถูกหรือไม่ถูกกับเราค่อนข้าง ค่อนข้างมั่นมั่นคงอยู่ค่อนข้างมั่นคงอยู่ นะค่อนข้างมั่นคงค่อนข้างถาวรอยู่แต่มันก็ไม่ถึงกับมั่นคงมากหรอกแต่ว่า มันจะเป็นน้ำหนักเฉลี่ยว่าเอออาธาตุอาหารของเราอาหารชนิดนี้ถูกถูกกับธาตุเราเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นเป็นบางคราวที่มันจะ ร่างกายมันไม่สมดุลมันถึงจะไม่ถูกกัน แต่โดยภาพรวมเราจะรู้อยู่ว่าอะไรถูกกันกับเราหรือไม่ถูกกันกับเรา แต่ภาพรวมอย่างนี้เราเรากว่าจะได้ภาพรวมอย่างนี้นะออกมาเนี่ยมันจะต้อง ฝึกไปทีละเรื่องเลยกระเทียมถูกหรือไม่ถูกธาตุกับเรากันแน่ บางอย่างไม่ถูกกับเราทั้งชีวิตเลย ก็ต้องตัดมันไปทั้งชีวิตเลยบางอย่างไม่ถูกกับเราเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเช่นกระเทียม บางทีมันจะบางธาตุบางคนจะไม่ถูกกับกระเทียมทั้งชีวิตเลยเราก็ต้องตัดกระเทียมทั้งชีวิต แต่บางทีเนี่ยบางคน กับกระเทียมเนี่ยบางคราวถูกกันบางคราวไม่ถูกกัน เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านให้ออกว่าคราวนี้เออร่างกายต้องการหรือไม่ต้องการ เออพอมันเกินกระเทียมแล้วเราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเช่นมีอาการคัน มีอาการไม่สบายแสบหูแสบตาปากเป็นแผลหรือเกิดอะไรขึ้นที่ไม่สบายแสบท้องแง่นั้นเชิงนี้ พอตัดกระเทียมแล้วดีขึ้นเลย อย่างนี้เป็นต้น เออเราก็ตัดไปแต่ว่าพอนานเข้านานเข้าเอ๊ะร่างกายมันไม่ค่อยสดชื่นไงไม่รู้ นะ เออพอได้ธาตุกระเทียมกับรู้สึกสดชื่น อย่างนี้เป็นต้นนะ เออพอนานเข้านานเข้ามันขาดธาตุกระเทียมเออพอได้หน่อยนึงแล้วเออรู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นเราก็กินต่อไปกินต่อไปกินต่อไป นะกินไปหลายวันเข้าหลายวันเข้าในปริมาณที่เราคิดว่าพอดีนั่นแหละ แต่พอเราหลายวันเข้าหลายวันเข้าส่วนใหญ่จริงๆแล้ว ถ้ารู้สึกว่ามันดีขึ้นมันจะไม่ค่อยกินน้อยหรอกมันจะกินมาก เออมันจะเป็นอย่างนั้นพอหลายวันเข้าหลายวันเข้าหลายวันเข้าเอ๊ะมันชักจะมาอีกแล้วปากเป็นแผลอีกแล้วแสบท้องอีกแล้วนะเอ๊ะมีผื่นคันอีกแล้วนะอะไรเงี้ยเริ่มไม่สบายเราก็ต้องใช้ปัญญาคิดเอ๊ะจากกระเทียมเกินหรือเปล่านะ มันต้องมีอย่างนี้นะ แล้วถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าจากกระเทียมเกินหรือเปล่าเราก็เฮ้ยเราต้องทดลองเลยทดลองหยุดดู กว่าจะตั้งใจทดลองหยุดนี่ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าหนึ่ง เห็นว่าเป็นประโยชน์อันนี้ยิ่งติดยากเลยยิ่งเลิกยาก อันที่สองถ้าบางทีไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องอัตตาแต่เป็นเรื่องกาม เฮ้ยกระเทียมมันอร่อยดีเฮ้ยชอบเราชอบรสกระเทียมโอ้ยอร่อยดีเนี่ยกามนี่ก็ไม่ใช่จะเลิกง่ายนะ เลิกกามได้เสร็จยังไปเลิกอัตตาอีกนะในกระเทียมนะนะโอ้ มันมันมีคุณค่ามีประโยชน์เดี๋ยวมันก็โอ้โหมันรสชาติดียิ่งกว่า ติดรสกระเทียมอีกนะ ติดรสประโยชน์ยิ่งกว่าอีกนะ นะแต่เสร็จแล้วเนี่ยติดรสประโยชน์นี่แหละเรานึกว่าเป็นประโยชน์เราก็เลยกินเกินมันก็เลยกลายเป็นโทษ ต้องใจเด็ดขาดที่จะตัดอีกนะโอ้โห ใจต้องเด็ดขาดที่จะครั้งนี้วันนี้ จะลดลงหรือจะหยุดไป อย่างนี้เป็นต้นนะ จะลดลงหรือจะหยุดไปก็ต้องเด็ดขาดแล้วดูผล มีความต่างไหม ถ้ามันดีขึ้นนะพอหยุดกระเทียมแล้วดีขึ้นเราก็หยุดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันต้องดูเป็นชนิดชนิดไปเลยนะกระเทียมหรือว่าพริก หรืออะไรอะไรชนิดไหนชนิดไหน เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ นะณวันนั้นณเวลานั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ตกลงร่างกายเราไม่ต้องการทั้งชีวิตเลยหรือไม่ต้องการเป็นบางครั้งบางคราว เห็นไหมก่อนเราจะรู้แต่ละชนิดนี่เราต้อง ใช้เวลาแต่ละวันแต่ละวัน นะเรียนรู้เรื่องเดียวเรื่องเดียว อันเดียวเรื่องเดียวเลย แต่ละวันแต่ละวันมันต้องใช้เวลาเออเรื่องเดียวนี่ให้ชัดว่ามันคืออะไรกับกระเทียมเนี่ยร่างกายเราต้องการแค่ไหนไม่ต้องการทั้งชีวิตหรือ สภาพร่างกายแบบนี้ต้องการแค่นี้ สภาพร่างกายขนาดนี้ไม่ต้องการ อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องเรียนรู้โอ้ก่อนเราจะเก่ง อ่านเวทนาได้ในเรื่องนี้เวทนาทางกายเวทนาทางใจเฉพาะกระเทียมอย่างเดียวเนี่ยเราก็ต้องชัด อย่างนี้เป็นต้น กระเทียมแล้วก็ต้องเรื่องพริกก็แล้วแต่ตอนนั้นมันมันเดือดร้อนเรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นมาพิจารณามาปฏิบัติ เรื่องเดียวเลยให้มันชัดหรือข้าวหรือว่าถั่ว ปริมาณเท่าไหร่ที่พอดี จนเราชัดเจนด้วยปัญญายิ่งว่าเท่านี้พอดีสำหรับเราอาการอย่างเงี้ยเรียกว่าพอดีสำหรับเราเนี่ย โอ้ไม่ได้ง่ายหรอกไม่ได้ง่ายพระโพธิสัตว์ยังโอ้โห ไม่มีกิเลสแล้วยังต้องฝึกเลยจะบอกให้ พระโพธิสัตว์ต้องฝึกตั้งนานเลยกว่าจะ กว่าจะจับทางได้ กว่าจะจับทางได้ขนาดระดับพระโพธิสัตว์เนี่ยยังตั้งนานกว่าจะจับทางได้ เพราะจริงๆพระโพธิสัตว์ไม่ค่อยมีใครมาสอนนะ ต้องสอนตัวเองอะเมื่อกอบภูมิเก่าจะขึ้นมาเนี่ยโอ้ยไปวนอยู่ตั้งนาน แต่จริงๆท่านวนอยู่ตั้งนานไม่ใช่อะไรแล้วจะได้ไปช่วยคนอื่นได้ถูก แต่จริงๆท่านทำมาได้ตั้งหลายชาติแล้วอะไรเงี้ยท่านตั้งใจทำมาได้ตั้งหลายชาติเนี่ยแม้พระโพธิสัตว์มาเกิดใหม่เนี่ยยังรีบลงอมข้าวพองยังต้องฝึกตั้งนานนะกว่าจะ กว่าจะจับทางได้จะบอกให้ ฝึกตั้งนานเลยกว่าจะจับทางได้ ฝึกนานนี่ไม่ใช่อะไรหรอก มันเป็นสัจจะที่ท่านจะต้องไปเข้าใจคนอื่นเขาและไปช่วยคนอื่นเขา ว่าเออเออเรื่องนี้มันยากนะต้องใช้เวลา เราจะต้องมีขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้นะ สรุปแล้ว ฝึกไปทีละอย่างเรื่องอาหารอยู่ทีละประเด็นทีละชนิด อาหารทีละชนิด ฝึกไปทีละชนิดเลยว่าชนิดนี้เนี่ยร่างกายเอาหรือไม่เอาแค่ไหนอย่างไร นะ แล้วอ่านเวทนาให้ออก แล้วเราก็จะประมาณเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าได้หลักการที่อาจารย์พูดไปเนี่ยเนี่ยไม่นานไม่นานนักหรอก แต่ถ้ามั่วอย่างอาจารย์นี่ก็นาน มั่วเอาโอ้ยมันไม่มีใครสอนอ่ะเราจะทำไงอ่ะนะไม่มีใครสอนนะอาจารย์ไม่มีใครสอน โอ้ยมันยาก ต้องมั่วเอาแต่จริงๆไม่ใช่มั่วเราภูมิเก่าอาจารย์ ไม่มีใครมาเลคเชอร์ละเอียดละเอียดอย่างนี้นะ ไม่มีใครมาเลคเชอร์ละเอียดละเอียดอย่างนี้หรอกมีแต่อาจารย์ก็พูดรวมๆรวมๆไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสรวมๆ แต่การจะเลคเชอร์ละเอียดการจะเรียนรู้ละเอียดชนิดนี้นี่กับเรา โอ้กว่าจะรู้ว่าพริกนี่ร่างกายเรามันต้องการมันไม่ต้องการทั้งชีวิตหรือว่า มันต้องการเป็นบางคราวไม่ต้องการเป็นบางคราวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็จะรู้ว่าทุเรียนเนี่ยตกลงร่างกายมันไม่ต้องการตลอดชีวิต หรือต้องการบางคราวไม่ต้องการบางคราวก็ไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะรู้อาหารแต่ละชนิดนะต้องใช้เวลาที่จะอ่านเวทนาฝึกฝนทั้งต้องล้างกิเลสได้แล้วทั้งต้อง อ่านว่าตกลงร่างกายเรามันเอาหรือไม่เอากันแน่ นะจะเอาหรือไม่เอานี่แปลว่าอย่างอื่นเราก็ต้องคงเหมือนเดิมหมด ฟังให้ดีนะมันมีวิธีการเดียวคืออย่างอื่นเราต้องกินเหมือนเดิมหมดแล้วไปเปลี่ยนเอาแค่อันเดียว เพิ่ม หรือลดหรือหยุด แค่อันเดียว วันนี้เพิ่ม ก็วันหนึ่งแล้วใช่ไหมหมดเวลาหนึ่งวันแล้วใช่ไหม เปรียบเทียบกับวันต่อไปลด ก็อีกวันหนึ่งแล้วใช่ไหมเปรียบเทียบกับวันต่อไปวันต่อไปหยุด นี่สามวันแล้วใช่ไหมกว่าจะได้คำตอบ สามวันเลยนะนี่เปรียบเทียบกันว่ามันมีอะไรที่ต่าง ต่างกันไหม ระหว่างเพิ่มระหว่างลดระหว่างหยุดนี่ต้องใช้เวลาถึงสามวัน สามวันก็ไม่ใช่อ่านเก่งๆเท่าไหร่นั่นน่ะต้องซ้ำอีก เพิ่ม ลด หยุดอีก สามวันครั้งที่สองนี่ก็เป็นหกวันแล้วนะกว่าจะได้คำตอบ ยืนยันว่ายังไงแม้ครั้งที่สองนี่ก็ชุดที่สองนี่ก็ยังไม่แน่ใจชุดที่สามอีก ทดลองครั้งที่สามอีกกี่วันล่ะเก้าวัน เก้าวันยังไม่มั่นใจอีกก็ ชุดที่สี่ชุดที่ห้าไปอีกจนมันชัดโอ้ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้ง จนเราชัดเจนด้วยปัญญาของเราแล้วว่าเออ ชัดเจนรอบที่สี่รอบที่ห้ารอบที่หกก็แล้วแต่รอบที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ร่างกายของเราหน้าองค์ประกอบนี้อย่างนี้ รับสิ่งนี้เกิดผลอย่างนี้ นะมันเห็นไหมเป็นนักวิทยาศาสตร์ว่าองค์ประกอบอื่นให้เหมือนเดิมทุกอย่างกินเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนอย่างเดียวเพิ่มลดหยุด ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เรายังสงสัยอยู่ ถ้าเรื่องไหนไม่สงสัยเราก็ไม่สงสัย เรื่องนี้กินไปทีไรไม่ได้เป็นภัยต่อตนเองโอ้มีแต่ความสดชื่นสบายสบายก็อันนี้ถูกกันกินทีไรก็ไม่สบายอันนี้อันนี้เราก็ตัดไปมันก็ชัดเจนอันนี้แต่บางอันเรายังไม่ชัดเพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูเป็นชนิดอย่างเงี้ยมันมั่ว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 ปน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 ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ผมมั่วไป อ่าอยากรู้ก็ต้องชนิดเดียวชนิดเดียวชนิดเดียว
ค่ะ
จริงๆพ่อครูท่านก็ทำให้ดูแต่ท่านสอนด้วยการประพฤติปฏิบัติท่านไม่ได้พูดมากนัก จริงๆพ่อครูก็สอนเรื่องนี้แต่ท่านไม่ค่อยพูดมากนักนะไม่ได้พูดมากแต่ท่านก็พูดบ้างสอนบ้างมันมีหลายเรื่องที่ท่านต้องพูด มีหลายเรื่องที่ท่านต้องพูด แต่ท่านจะแสดงด้วยการกระทำให้ดูแล้วก็พูดบ้างเป็นบางคราวใครจับได้ก็จับจับไม่ได้ก็ไม่จับ
ยามมากระทำหน้าที่เธอสิต้องสู้
จับไม่ได้ก็เพลินๆมั่วๆไปแต่ละวันแต่ละวันก็ปนกันเละ
ยิบพา
ใครจับได้ก็เอามาใช้
สั่นคลอนศรัทธาพาตนพ้นสิ่ง
ก็จะ ก็จะฝึกได้ฝึกได้ก็จะมีความมั่นใจ นะเอาเราไปฝึกดูมันไม่ง่าย
เพิ่มพลัง
ค่ะ ค่ะ
นักสู้
น้อมกับ
สู่เป้าหมายดีงาม
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะจะนำมาปฏิบัติเป็นอย่างๆค่ะสาธุค่
อ่า
แกลั่น
ะ
ดีจับประเด็นได้ดี
กรามพ ยายามต่อไป ทำดีมิใช่เพื่อเด่นหวังให้ใครเห็นราคาเธอจงเข้มแข็งหาญกล้าหรือจะยอมปราชัยบางครั้งแทบคลานคุกเข่า